โปรไบโอติกกับพรีไบโอติกต่างกันยังไง ช่วยเรื่องการขับถ่ายเหมือนกันหรือเปล่า และโปรไบโอติกแพงกว่าจริงไหม เดี๋ยวนี้เรามาทราบกันครับ ปัจจุบันครับเราได้ยินเยอะมากเลยว่าโปรไบโอติกเนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างพรีไบโอติกช่วยเรื่องอะไรบ้าง หลายๆคนก็เข้าใจว่ามันคือสิ่งเดียวกัน จะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะครับโปรไบโอติกครับเป็นจุลินทรีย์ดีที่มีชีวิตนะครับ เพราะโปรไบโอติกเนี่ยมันจะเข้าไปขยายจำนวนของมันให้มันมากขึ้นนะครับ ในร่างกายเราครับมีโปรไบโอติกอยู่ในทุก ๆ ส่วนเลย แต่ว่าส่วนที่มีมากที่สุดจะอยู่ที่ลำไส้นั่นเองพรีไบโอติกหลายคนคงสงสัยว่ามันคืออะไรทำไมชื่อมันคล้ายๆกันล่ะนะมันคือไฟเบอร์นั่นแหละ ทีนี้ถ้าเราจะมาถามว่าโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกอันไหนดีกว่ากัน ไม่สามารถตอบได้นะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวพรีไบโอติกจะช่วยส่งเสริมการทำงานของโปรไบโอติกให้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ปกติแล้วถ้าเราเคยได้ยินนะครับคำว่าพรีไบโอติกไฟเบอร์หรือดีท็อกซ์มันไม่ได้เป็นแค่ไฟเบอร์อย่างเดียว เขาผสมวัตถุดิบอื่นๆเข้ามาด้วย เวลาที่เราเคยกินพวกไฟเบอร์ดีท็อกซ์กินแล้วปุ๊บพรุ่งนี้เช้าขับถ่ายเลย มันอาจจะผสมยาถ่ายเข้ามาแล้ว แต่ทั้งสองอย่างนี้มีผลเหมือนกันก็คือ กินไปแล้ว มันอาจจะไม่ขับถ่ายได้ด้วยตัวเองในอนาคต นี่คือข้อเสียของผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ดีท็อกดังนั้นถ้าใครอยากจะรักษาปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายนะผมไม่แนะนำเลยให้กินพวกไฟเบอร์ดีท็อกซ์ที่ผสมยาถ่ายนะครับ แต่สำหรับใครนะที่อยากแก้ไขปัญหาเรื่องการขับถ่ายโดยตรง ผมยังแนะนำอยากให้ทานโปรไบโอติกส์นะครับเป็นตัวหลักเลย เพราะอะไรมันจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องการระบบขับถ่ายเรื่องย่อยอาหารตั้งแต่ต้นเหตุนะครับใครมีปัญหาสงสัยอยากสอบถามเรื่องโปรไบโอติกเพิ่มเติมมากขึ้น ติดต่อมาที่ช่องทางข้างล่างนะครับ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลกับคุณโดยตรงเลย